สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะผมนายอนันต์บุตรเด่นครับ
ดิฉันนางสาวสุภพรเก่งกาจค่ะ
ดิฉันนางสาว sarocha konsue ค่ะ
ดิฉันนางสาวสุขทิพย์ หลาวหล้างค่ะ
ดิฉันนางสาวปิยวรรณ ศรีชายค่ะ
ผมนายจักรกฤษณ์ พินิจชันครับ
ดิฉันนางสาวชลัดดา สวัสดิ์วิเชียร
ดิฉันนางสาวฐานิศรา อันติมานนท์ค่ะ
ดิฉันนางสาววีนัส พลีตาค่ะ ดิฉันนางสาวจิตกมล ดิษฐบำรุงค่ะ
ดิฉันนางสาววิภาวรรณ ยันนีค่ะ
วันนี้นะครับพวกเราเป็นนักเรียนชั้นปวสปีที่สองนะครับ สาขาการโรงแรมนะครับ จะมาร้องเพลงเกี่ยวกับชื่อเพลงว่าค่า
ค่าของความเป็นจริงนะคะ
อ่าครับเอ่อรายงานส่งอาจารย์จงดีนะครับ ก็เชิญฟังได้เลยครับ
P เป็นจริง Q เป็นจริง P และ Q เป็นจริง สามวิธีอื่นไม่จริง จงจำไว้ให้ดีนะ P ไม่จริง Q ไม่จริง P หรือ Q ไม่จริง สามวิธีอื่นต้องจริง จงจำไว้เถอะคนดี ถ้า P และ Q เป็นจริง ตัว P นั้นต้องจริงแน่ ตัว Q ไม่จริงแน่แท้ โอ้โหแก้วตาจงจำ P เป็นจริง Q เป็นจริง P และ Q เป็นจริง สามวิธีอื่นไม่จริง จงจำไว้ให้ดีนะ P ไม่จริง Q ไม่จริง P และ Q ไม่จริง สามวิธีอื่นต้องจริง จงจำไว้เถอะคนดี ถ้า P และ Q เป็นจริง ตัว P นั้นต้องจริงแน่ ตัว Q ไม่จริงแน่แท้ โอ้โหแก้วตาจงจำ P เป็นจริง Q เป็นจริง P if Q เป็นจริง P ไม่จริง Q ไม่จริง P if Q ต้องจริง
ก็ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้นะครับเอ่ออย่าเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กันนะครับ
ค่ะช่วยๆกันนะคะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ